สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท MYRO Gaming นะครับวันนี้นะครับนัทก็จะมาอธิบายนะครับวิธีการทำ combo ง่ายๆนะครับในช่วงเริ่มต้นนะครับในช่วงเลเวลแรก ๆ เลยนะครับก่อน 10 นะครับว่าเราจะทำ combo โล่หอกยังไงกับอาชีพ Huntress นั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่า Huntress ตอนแรกเนี่ยมันอาจจะดูอ่อนอาจจะดูแบบเฮ้ยไม่มีของมันไม่เก่งเลยถูกต้องครับแต่พอ Huntress มีของแล้ว Huntress จะถือว่าเป็นคลาสที่เก่งมากๆนะครับก็คือจะเก่งสเกลตาม ความลื่นไหลของ skill นั่นเองนะครับในช่วงแรกๆมันอาจจะรู้สึกอืดๆนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับนัดจะเหมือนกับอธิบาย 3 skill สำคัญนั่นเองนะครับในช่วงที่เพื่อนๆเล่นจนถึง1ถึงเลเวล5นะครับ skill แรกที่นัดแนะนำให้เพื่อนๆใช้ก็คือเป็น disengage นั่นเองนะครับอีก skill หนึ่งก็คือเป็น skill หากินของเราเราสามารถที่จะใช้ lightning spear ได้นั่นเองนะครับส่วนใครอยากจะใช้เหมือนกับ twister หรือว่า whirling slash ก็ได้นะครับซึ่งอันนี้มันจะเป็นเหมือนกับอีกวิดีโอหนึ่งเดี๋ยววันนี้นัดจะสอนวิธีการทำ combo 3 skill นี้ก่อนนั่นเองนะครับอ่ะก่อนอื่นให้เรากด parry ก่อนครับ กด parry ก็คือจะเป็น skill โล่นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีโล่เพื่อนๆจะ parry ไม่ได้นะอ่ะสมมติเรา parry ปุ๊บแล้วเราก็ disengage กลับมานะครับ แล้วเราก็ใส่ skill ออกไปนะครับ มันจะทำให้เหมือนกับ skill ของเราเนี่ยมีความสามารถมากขึ้นนะครับเหมือนกับมีความแรงมากขึ้นนั่นเองครับแบบตุ้ม แล้วเราก็ใส่ตุ่มเหมือนกับ skill แรงมากขึ้นนั่นเองครับ เหตุผลนะครับก็คือเวลาเราบล็อกนะครับ เวลาเราบล็อกแล้วเราก็กด disengage นะครับ มันจะทำให้นะครับ มันจะทำให้เรามี frenzy charge ก็คือไอ้ลูกกลมเขียวๆนั่นเองนะครับ ถ้าใครเคยเล่น Dead Eye ก็จะทราบกันอยู่แล้วนะครับ และมันจะทำให้ skill ต่างๆของเรานะครับ ยกตัวอย่างนะครับปาหอกไฟนะครับปาหอกไฟถ้าเพื่อนๆเล่นปกติเนี่ยเพื่อนๆปาหอกไฟเพื่อนๆต้องรอ3วิแต่ถ้าเพื่อนๆมี frenzy charge นะครับปาหอกไฟมันจะระเบิดแล้วก็กลายเป็นพื้นไฟทันทีนะครับ เหตุผลเดียวกับ Lightning Spear เหมือนกันนะครับ damage ก็จะแรงขึ้น 50%นะครับ และยังไม่พอนะครับ ลูกศรสายฟ้าเนี่ยก็จะพุ่งแยกออกเป็นอีก 3 อันอีกด้วยนั่นเองครับ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เราจำเป็นจะต้องทำนะครับ ก็คือพูดง่ายๆเดี๋ยวนัดสาธิตให้ดูนะ เพื่อนๆ parry ก่อนนะครับ parry แล้วเพื่อนๆก็ disengage และเพื่อนๆก็กด skill ที่เพื่อนๆอยากใช้ อย่างเช่นถ้าสมมตินัดอยากใช้ Storm Lance นัดก็จะใส่ Storm Lance แล้วมันก็จะระเบิดเลย อะไรประมาณนี้หรือถ้านัดแบบบล็อก disengage แต่ disengage เนี่ยไอ้ท่าหมุนตัวหลังเนี่ยเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องโดน monster ด้วยนะแล้วเพื่อนๆก็กด explosive spear ไปนั่นเองครับ เดี๋ยวนะจะสาธิตกับบอสให้ดูนะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าเราสามารถที่จะบล็อกท่าบอสได้แทบ มันจะไม่ได้ว่าแทบทุกท่าดิท่าโจมตีแล้วก็ท่า single target ของบอสได้แทบจะหมดเลยนะครับ ยกเว้นบอสบางตัวที่ทำเป็น AOE จริง ๆ หรือเป็นเวทนะครับ 2 อันนี้เราจะไม่สามารถที่จะบล็อกได้ณตอนนี้นะ นัดไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะมีโล่ unique อะไรที่สามารถช่วยเหลือในการบล็อกของเราหรือเปล่านะครับ และข้อสำคัญบล็อกเนี่ยระยะมันจะอยู่รอบตัวนั่นเองนะครับ ยกเว้นเพื่อนๆจะได้เหมือนกับโล่ที่มัน OP OP นะครับ เพราะว่า range อ่ะมันอยู่ได้แค่1 1เมตรนะครับ ก็คือรอบตัวเรานะครับ แต่ถ้าสมมติเพื่อนๆได้โล่เหมือนที่มันแบบโกงๆอ่ะ ก็อาจจะสามารถบล็อกได้ อย่างเช่น unique อันใหม่ ก็สามารถที่จะบล็อกได้ Infinite Range ก็คือยิงมาตรงไหนเราก็สามารถที่จะบล็อกได้นั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่นัดสาธิตกับบอสกันดีกว่านะครับ โดยการสาธิตของบอสนะครับนัทจะสาธิตกับบอสหมาป่าไฮยีน่านะครับนัทจะบล็อก disengage ยิงออกไปเห็นไหม damage มันจะแรงแล้วเราแทบจะไม่โดน damage ตึงบล็อกปล่อยไปยิงระเบิดตูมเห็นไหมครับแต่ถ้าเราไม่ได้บล็อกหรือว่าไม่มี Frenzy Charge นะครับเวลาเรายิงมันจะรอ 3 วินะครับอ่ะเดี๋ยวดูนะครับอ่ะ เดี๋ยวดูอีกก่อนเราบล็อกนะครับแต่บางทีนะครับเพื่อนๆจำเป็นจะต้องดูบาร์ตรงซ้ายมือเนี่ยตรงข้างนัดเนี่ยถ้ามันเต็มเพื่อนๆจะไม่สามารถบล็อกได้นะครับตรงเนี้ยเพื่อนๆจำเป็นจะต้องดูไว้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเอาให้ดูอีกรอบนะครับปุ๊บ เดี๋ยวดูบล็อกเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับนะ เนี่ยอย่างเช่นท่านี้เราจะบล็อกไม่ได้นะอ่ะ บล็อกสะท้อน ยิงระเบิดเห็นไหมนี่ก็คือจะเป็น combo ของเรานะครับอ่ะต่อ บล็อกสะท้อน ปาสายฟ้าอย่างนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวดูเราลองบล็อกอ่ะอันเนี้ยมันไม่โดนใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวบล็อกให้ดูปุ๊บนะครับสะท้อน ยิงสายฟ้ามันก็จะระเบิดทันทีเลยเห็นไหมอันนี้ก็คือจะเป็นเอฟเฟกต์คร่าวๆนะครับก็คือเป็นการ combo คร่าวๆอ่ะเดี๋ยวเอาอีกรอบนะก่อนไปนะครับอ่ะ โอเคก่อนไปนะครับอ่ะ1 2 3 parry disengage แล้วก็ยิง skill ที่เราต้องการนะครับอ่ะอีกรอบ parry disengage ยิงไฟเห็นไหมแล้วเราก็สามารถที่จะ combo skill อื่นได้ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับอันนี้ก็คือเหมือนกับทำให้เพื่อนๆเห็นภาพเนาะว่าเวลาถ้าสมมติเราจะเล่นHuntress ในช่วงแรกๆเป็นยังไง เพราะว่าถ้าใน end game เราจะมีวิธีการที่จะได้ Frenzy Charge นะครับเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาเล่นเหมือนกับบล็อกอะไรเหมือนตอนนี้นั่นเองนะครับโอเคไหม